นะครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ยพี่พี่พี่ ตอนนี้เพิ่งถึงห้องนะครับ ก็ เพิ่งเสร็จจากงานวันนี้แล้วก็เดินเล่นใน ในโซลนะครับ เออเกาหลีอากาศเป็นไงบ้างอากาศดีมากครับแบบอากาศแบบโอ้โห ดีแบบดีมากๆ นี่เป็นครั้งแรกที่ผมมาเกาหลีนะครับ ก็คือจะบอกว่า ประทับใจมากประทับใจจริงๆ ถ้าเป็นไปได้ผมก็อยากจะมาอีกนะครับมากับเพื่อนอะไรเงี้ยแล้วแบบ โหมันเป็นสวรรค์ของแบบ สวรรค์ของการช้อปปิ้งมากๆ เสื้อผ้าเนี่ยโอ้โหแบบ เดินผ่านร้านไหนก็คืออยากเข้าไปหมดเลย แล้วมันก็จะมีแบรนด์บางแบรนด์ที่แบบ ที่เหมือนที่อยู่อยู่ประเทศไทยแล้วแบบมันราคามันก็จะค่อนข้างค่อนข้างอุ้ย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 โอเค ค่อนข้างแบบสูงอะไรเงี้ยก็ที่นี่ก็ มันก็จะแบบมันก็จะราคาดีขึ้นมาหน่อยครับ นี่นะครับ ถ้าทำงานเสร็จแล้วก็ต้องมาเช็ดเมคอัพนะครับทุกคน อาหารอร่อยไหมจะบอกว่าอาหารอร่อยมากครับทุกคนแบบอาหารแบบอร่อยแบบโห อร่อยมากแบบคอแบบเขาเรียกว่าอะไร กิมจิแล้วก็ซุปไก่ซุปเนื้อเนื้อตุ๋นอะไรเงี้ย โห everything คือแบบ อย่าเหมือนแบบ มันสวรรค์เลยอะที่นี่มันสวรรค์สำหรับผมมากแล้วแบบผมเป็นคนชอบแบบ ชอบแบบ อะไรนะ ซื้อของอะไรเงี้ยซื้อของแบบ ซื้อพวกสสกงคินสกงคิงสกงสกังสกงคิงแกสก สกินคง skincare อ่ะสกิน สกินคง skincare ใช่ไหมก็เลยแบบ แล้วแบบเหมือนที่นี่มันมี บางตัวที่แบบผมก็หาซื้อที่ไทยได้ค่อนข้างยากอะไรเงี้ยพวก โทนเนอร์พวกครีมอะไรเงี้ยครับที่แบบที่ประเทศไทยไม่มีอะไรเงี้ย ที่ผมต้องสั่งมาแบบรอรอ pre-order ประมาณเจ็ดวันแปดวันอะไรเงี้ย ที่นี่ก็คือมาซื้อได้เลยนะครับ คือดีมาก สนุกมาก แล้วก็ตอน fansign ก็ เหมือนก็เป็น fansign เกาหลีแบบที่เกาหลีใช่ไหมมันก็แบบ มันก็สนุกมากๆเหมือนทุกคนวันนี้แบบ วันนี้แบบทุกคนน่ารักมาก ทุกคนแบบ เป็นระเบียบมาก แล้วก็ทุกคนแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ รู้เขาเรียกว่าทุกคนแบบ เหมือนเขาเรียกว่าอะไรนะ ทุกคนแบบดีใจมากๆ รู้สึกได้เลยว่าทุกคนแบบดีใจมากๆ แล้วก็รู้สึกแบบ รักเรามากๆอะไรอย่างเงี้ยด้วยความที่แบบ อาจจะแบบผมก็มองๆว่าพวกเขาแบบยังไงอะไรอย่างเงี้ยแบบแฟนคลับแฟนคลับเกาหลีเขาจะเป็นคนยังไงหน้าอะไรอย่างเงี้ยครับผม ก็ผมนี่เป็นครั้งแรกที่ผมมาใช่ไหมก็ ให้เล่าก็คือแฟนคลับเกาหลีทุกคนที่นี่ก็คือน่ารักมากต้อนรับอย่างดีเลย มีคนมาส่งที่สนามบินด้วยยังมีคนมารับที่สนามบินอะไรอย่างเงี้ยครับผม แล้วก็ทำแบบพวกป้ายหน้าอะไรอย่างเงี้ย หน้าผู้ผมอะไรอย่างเงี้ยผมก็มารับผู้ผมที่สนามบินก็คือทุกคนน่ารักมากเป็นระเบียบมาก น่ารักทุกคนเลย วันนี้ enjoy มากนะครับแต่พรุ่งนี้ก็มีวันหนึ่งเนี่ยที่เราต้อง เจอทุกคนนะครับ ที่เราจะได้มาเจอกันนะครับผมแล้วก็วันนี้ก็ถือว่าพรุ่งนี้ก็ถือว่าเป็น วันใหญ่นะเพราะว่ามันมีแบบ มีหลายๆอย่างที่ทุกคนจะได้แบบได้รับชมกันนะครับในงาน ตื่นเต้นมากนะตื่นเต้นจริงสำหรับงานพวกนี้เพราะว่า รู้สึกดูอ่านอ่านสเกลอะไรเงี้ยดูแบบว่าเขาจะทำอะไรบ้างอะไรเงี้ยก็นี่นี่ก็ตื่นเต้นเหมือนกันนะครับ เพราะว่าส่วนตัวนี้ก็ ภาษาเกาหลีไม่ค่อยได้เหมือนกันนะแบบอารมณ์แบบพูดได้แค่แบบอ๋อเพโคป้า พโกชิโป อะไรเงี้ยเพโคป้ามานิออปโซ 안녕하세요 저는 저는 중입니다 อะไรอย่างเงี้ย ก็พูดได้แค่นี้ก็เลยแบบ ก็กลัวก็แบบก็อยากรู้เหมือนกันว่าพรุ่งนี้เขาจะ มีการ จัดการกันยังไงให้เราแบบเข้าใจกับแฟนคลับเกาหลีมากขึ้นจริงๆถ้าเป็นไปได้นะ ผมอยากเรียนมากเลย รู้สึกมาประเทศนี้แล้วรู้สึกแบบ อยากเรียนภาษาเกาหลีขึ้นมา ระดับหนึ่งเลยเนาะ พี่จุงยังไหวใช่ไหม ไหวครับไหวครับ เมื่อกี้เพิ่งทำธุระเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ ขึ้นมาห้องนะครับ ใช่ ดังเวร์ดังนะครับ ดังอยู่ห้องข้างๆครับผมเพราะว่า มันเป็น มันเป็นเขาเรียกว่าอะไรเขาเหมือนจองห้องมาไว้ให้ แบบคนละคนละห้องเลยนะครับ ถ้าพอผมก็พอเข้าใจนะเพราะว่าถ้าห้องเนี้ยถ้าห้องที่ผมอยู่เนี่ยมากันสองคนก็คงเก็บข้าวของกันไม่ค่อยไหวแน่ๆเพราะว่ากระเป๋าผมคนเดียวก็คือเต็มแล้วห้องแล้วนะครับ พี่จุงเอาชุดมากี่ชุด <laughs> จริงๆคือตอนแรกอะที่ที่แพลนไว้อะตอนแรกนึกว่าแบบ ในตารางมันเขียนว่าห้าวันใช่ไหมผมเลยก็ก็เลยเอาชุดมาหกหกวันนะครับ เอาชุดมาหกวันแต่จริงๆแล้วมัน แต่จริงๆแล้วมันแบบเราอยู่แค่สามวันเองก็เลยแบบ ก็เลยวันนี้ก็เลยเปลี่ยนไปแล้วสามชุดนะครับ มันเปลี่ยนชุดแบบ เหมือนชุดแรกอะไรเงี้ยมัน street เกินไปอะไรเงี้ยแล้วแบบเหมือนพอไปเดินใน ตัวเมืองอะไรเงี้ยครับ แล้วแบบเราเห็นแบบคาเฟ่อะไรต่างๆนานาที่มัน มีความ earth earth tone tone แบบ earth tone หน่อยอะไรเงี้ยก็เลยแบบเฮ้ยเราแบบ แต่งตัวมาไม่เข้ากับบ้านเมืองเขาเลยเนี่ยอะไรเงี้ยมันอาจจะ street ไป แต่มันก็มีมุม street ที่สามารถถ่ายรูปได้ครับ แต่แค่มันอาจจะนั่นแหละไม่เหมาะก็เลยเปลี่ยนชุดนะครับ แล้วตอนเย็นก็เปลี่ยนชุดอีกทีเพราะว่านั่นแหละครับ ก็เดินมาทั้งวันแล้วก็เหงื่อแตกก็เลยแบบเปลี่ยนชุดเป็นชุดนี้ แล้วตอนนี้ก็จะอาบน้ำแล้วก็ไปเปลี่ยนชุดเป็นชุดนึงนะครับ How did you feel after kissing Dang? Normal. ลองนอนไหมล่ะ ทำไมอะ ทำไมจะส่งผมเข้านอนแล้วผมก็เช็ดหน้าแล้วนั่งคุยกับทุกคนนี่แหละครับ Get อะไรคือ get หน้าดูง่วงมาก คือหน้าไม่ได้ดูง่วงครับ ผมง่วงครับ ตอนนี้ ไลฟ์พี่จุงคือสงบนะ แต่พี่พร้อมเมื่อกี้เหมือนเด็กสามขวบไลฟ์สด ครับ จริงๆอาจจะ น้องพร้อมมาไลฟ์เหรอ คืออาจจะแบบเขาเรียกว่าอะไร วันนี้มันตื่นเช้า ไม่ได้ตื่นเช้าดิไม่ใช่ตื่นเช้า ก็คือนั่งเครื่องมาก็ได้นอนจริงๆในเครื่องก็ประมาณสามชั่วโมงครับทุกคน แล้วก็ถึงเกาหลีมันก็ประมาณหกโมงเช้าอะไรเงี้ย ก็ไม่ได้หลับละ ก็นั่ง นั่งนี่แหละครับ Are you Dang boyfriend? No, I'm not. เอ่อพี่พร้อม he's my friend. Yeah. Just เอ่อมาจุงกินอะไรถึงหล่อขนาดนี้ <laughs> เอ่ม อืม กินอะไรถึงหล่อ ไม่ได้กินอะไรถึงหล่อครับพ่อแม่ให้มานะ จริงๆ แต่เราก็ต้องแบบดูแลตัวเองบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับมากินอาหารเสริมบ้างอะไรบ้าง ให้แบบ ร่างกายมันแบบ ไม่เพลียเกินไปนะครับ ใครที่แบบเพลียๆก็อย่าลืมกิน B แบบ B แบบพวก วิตามิน B รวมนะครับ แล้วก็กินโยเกิร์ตก่อนนอน จะดี แต่ก็ไม่ต้อง ก่อนนอนขนาดนั้นนะ ก็แบบสองชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ย แต่ตอนนี้ผมอยากกินผมเลยกินไปก่อนเลย อืม Are you married? เขามีคนถามว่าผมแต่งงานหรือยัง ครับผมแต่งงานแล้วครับ ผมแต่งงานแล้ว แต่งงานมา ที่ผมแต่งงานตั้งแต่อายุสิบสองนะ ตอนนี้มีลูกประมาณแปดคนนะ เอ้ย ไม่ ไม่ ไม่ใช่แปดคน มีลูกสามคนนะ อืม ลูกสามคนอยู่ต่างประเทศ อืม คนหนึ่งอยู่ฝรั่งเศส คนหนึ่งอยู่รัสเซีย อีกคนหนึ่งอยู่อเมริกานะ อืม คนหนึ่งชื่อแจน คนหนึ่งชื่อนุ่น อีกคนหนึ่งชื่อโบ อืม วันนี้ทำงานส่งลูกเรียนนะ อืม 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 เป็นข้อ เป็น เป็นข้อคนเนี่ย เป็นพ่อคนนี่ลำบากเหมือนกันนะ ดู ดู ดูแลลูกตั้งสามคนนะ แฟนพี่ไปไหน แฟนพี่ แฟนพี่ไม่มี ถ้าแฟนไม่มาแปลว่าแฟนไม่มี อุ้ย สักครู่นะครับ ลูกสาวสามคนแฝดหรือเปล่า อืม ไม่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 แฝดครับไม่แฝด คนละปีคนละปี นะครับ อืม คนถามว่าผมแต่งงานหรือเปล่านะ อืม หน้าคุ้นๆนะครับ หน้าคุ้นๆเหรอ มีคนหน้าตาเหมือนผมด้วยเหรอ อยากเห็นเหมือนกันนะ เขาบอกว่าบนโลกนี้เนี่ย มันจะมีคนที่หน้าตาเหมือนเรา แต่ตั้งแต่ผมเกิดมานะ ผมก็ไม่เคยเจอนะเอาจริง พี่จุง are you sick? I'm not sick, guys. I'm fine. Thank you so much for asking. Why so cute, พี่จุง Oh, it's very difficult questions. What's happened? Nothing happened. What's nothing happened? Nothing happened. What? What happened?
เวลาคนเราแบบ เวลาเขาเรียกว่าอะไรผมทำหน้าเฉยๆอะไรเงี้ยก็จะมีคนถามแบบว่า <laughs> ผมเป็นไรหรือเปล่า <laughs> ไม่ได้เป็นไรครับ แค่แบบ แค่ไม่รู้จะทำหน้ายังไงเหมือนกันนะ คนเรามันก็มันก็จะมีหน้าที่แบบเขาเรียกว่าอะไรอะ หน้าที่แบบไม่ได้ทำอะไรอะไรเงี้ย หน้าเฉยๆของผมมันน่าจะแบบ อาจจะดูเศร้าหรือเปล่า เศร้าปะ ไม่เศร้าหรอกมั้ง พี่ใส่เสื้อสีขาวเหรอคะ อืม ดีนะเนี่ย พี่ไม่ใส่เสื้อครับ ไม่เห็นเหรอ นี่ ไม่ใส่เสื้อ อะไรเนี่ย อ่าแหลกโอเค อืม พี่จุงชื่ออะไรคะ พี่จุงชื่ออาเชนครับ อาเชนไอเดนนะครับ มีแต่มีผมเห็นคนเขาเขาคุยกันอยู่ว่าแบบเออผมเนี่ยเป็น เป็นลูกครึ่งอะไร something อะผมเป็นคนผมเป็น ผมเป็น ไทยแท้นะครับ ผมเป็นไทยแท้ครับ พ่อไทยแม่ไทยครับ Where is พี่ดังพี่นะครับ He has own room นะครับ Dang has his room. Unfortunately, you know, because the room is so small to like to like put our clothes that we carry from Thailand. That's why they separate our, you know, our room. แฟนพี่จุงชื่ออะไรคะ อยากให้แฟนพี่เป็นชื่อน้องวะล่ะ หืม ถ้าเป็นชื่อน้องก็จีบสิ จีบได้นะพี่โสด จริง โสดจริงนะเนี่ย โสดมากด้วย โสดมากโสดมาก โสดจริงๆ โสดแบบ โสดแบบกินสตรอเบอรี่ให้ทุกคนดู นี่นะ อะไรนะ ใช่เหรอคะ แล้วดังอ่ะ ดังเป็นเพื่อนสนิทครับ สนิทมาก มาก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 สนิทจริงๆสนิท สนิทสุดๆเลย สนิทแบบ สนิทแบบตอนนี้ไม่มีความลับอะไรแล้ว <laughs> ไม่มีความลับอะไรให้กันแล้วอะ มันแบบ you know me I know him Did you get that? ขิงเหรอ ไม่ได้ขิง เพราะว่า พูดความจริง นะครับ จีบดังได้ไหม จีบดังได้ไหมก็ไปถามดังสิมันถามผมทำไม หืม อยากจีบใครก็ไปถามเขาว่าจีบได้ไหม ถ้าจีบไม่ได้เดี๋ยวเขาบอกเองว่าจีบไม่ได้ จริงนะ ชีวิตคนเราก็อย่างนี้แหละ ถ้าชอบใครก็แค่ก็แค่บอกนะ จริง ในวันที่เราสามารถบอกใครได้ว่าเราชอบใครเนี่ย แปลว่าเราโชคดีแล้วนะ ที่เรามีโอกาสได้บอกเขา จงอย่าบอก เอ๊ะ จงอย่าปล่อยโอกาสให้หลุดมือนะ ถ้าชอบใครก็บอกไปเถอะ ชีวิตคนเรามันสั้น ชอบพี่เหรอ อืม จะจีบจุงต้องทำไง ทัก ไอ จี ครับ ทัก ดี เอ็ม มานะครับ จีบว่า ว่า จีบนะ อะไรอย่างงี้ก็ได้ อะไร อะไรเดีย ไม่ก็ แกล้งๆถามอะไรอย่างเงี้ย แกล้งๆถาม ที่ไหนเหรอ ที่เนี่ย อะไรอย่างงี้ เอ้ย กินอะไรอ่ะ เออ อะไรเงี้ย พี่เจฟหล่อมากค่ะ จริงเหรอจริง อืม เป็นพี่ที่นับถือเลย เสียงเขาแบบสุดยอดมาก แล้วจะตอบไหมก่อน อืม ทักมาแล้วจะตอบไหมก่อน ก็ ก็ให้มันเป็นเรื่องของอนาคตแล้วกันนะ ผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าคนที่ทักมาเป็นใคร ใช่ป่ะ สมมุติว่าถ้ามีใครมาจีบเราหรือว่า สมมุติว่า อ่ะ สมมติเรามา สมมติว่าถ้ามีคนมาจีบเราอะไรเงี้ย แล้วแบบมีคนทักมาหาเรา อ้าว แล้วก็บอกว่า ทักไปก็ไม่ตอบอะไรเงี้ย แค่เนี้ย เอาจริงป่ะ ก็แค่เนี้ย คุณก็จีบไม่ติดแล้วนะ เอาจริง จริงนะ คุณก็จีบไม่ติดแล้วนะ สมมติว่าแบบทักไป ทักครับอีก ทักครับ ทักนะ อะไรเงี้ย แล้วไม่ตอบ แล้วก็ไปบอกเขาว่า เฮ้ย ทำไมไม่ตอบ เนี่ย จบ ไม่ ไม่ได้คะแนนละ What? สวัสดีจ้า ใช่ จะจีบใครต้องอดทน โดนรถชนก็อาจจะตายนะ ก็อย่าพยายาม อย่าโดนรถชนนะครับ อืม จริงนะ รถชน รถชนตายได้นะ อย่าไปฟัง แบบโดนรถชนก็ไม่ตาย สิบล้อชนก็ไม่ตาย อย่าไปเชื่อ ตาย ยังไงก็ตาย สิบล้อชนไม่เหลือหรอก เปลว เละ พี่ดังอยู่ไหนคะ อืม <laughs> ไม่บอก ไม่บอกหรอก ไม่บอก ให้หากันเอง ดังอยู่ไหนคะ พี่ดังอยู่ไหนอะ ไม่รู้อะ ไม่ผมรู้ ผมไม่บอก ผมไม่บอกหรอก อืม ดังก็อยู่ในใจแกไง ดังอยู่ในใจผมอืมอืมดังก็ตัวใหญ่เท่าผมนะจะมาอยู่ในใจผมได้ไงอืมอยู่ในใจจุงอยู่ในใจอะดิจริงรักเพื่อนจริงอ่ะจริงมีอะไรก็พูดได้แบบมีอะไรที่แบบอยากจะระบายก็ระบายได้อืมโอ้ my god อยู่ในใจจุงใครอยู่ในใจฮะ What did you most like to know in Korea? You know, Korea is like my paradise, like my paradise. Seriously, because like I really love to shopping online in when I when I was in Thailand, I always like you know order some like products from Korean that like there's no in the Thailand, and I have to wait like around like fourteen days or like seven days or fourteen days. But here you can buy it, you know, just buy it. <laughs> Just go to the shop and buy it. So today I bought so many like things that I want to, but my mom gave me a limit to the shopping. That's why I cannot, I couldn't like buy so many things. Just like a few, like maybe, maybe like two or f- um, one, two, just like three products. Yes. รีวิวดังหน่อยรีวิวดังมันต้องรีวิวแบบยังไงอะสมมติว่าถ้าเราจะรีวิวดังก็น่ารักดีครับน่ารักดีน่ารักดีแล้วก็เด็กน้อยอะเด็กน้อยอืมอะไรเดีย เด็กน้อยอ่ะน่ารักเด็กน้อยแค่นั้นแหละ รีวิวแค่นี้พอละ อืมเอ้ยภูวินเหรอ เฮ้ยภูวินอ๋อภูวินอยากกินอะไรอะ อยากกิน อยากกินปิ้งย่างเกาหลีอ่ะ เฮ้ย เดี๋ยวคราวหน้ามาด้วยกันก็ได้นะ หมายถึงแบบ มากันแบบหลายๆคนอะไรอย่างเงี้ยชวนไอ้ปอนมาด้วยมา มากันแบบหลายๆคนมาเที่ยวกัน หาโอกาส รีวิวภูวินใช่ไหม รีวิวภูวินฟังอยู่ อืม รีวิวภูวินเนาะ เอาจริง ในสายตาผมภูวินก็คล้ายๆดังอะ แต่จะเป็น แต่จะเป็น ดังที่ จะเป็นดังที่มีความ พูดเยอะกว่า แล้วก็แชร์ความคิดเยอะกว่าอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าส่วนมากเวลาผมคุยกับดังอะไรอย่างเงี้ย เขาจะเหมือนเป็นคนรับฟัง แต่เขาจะไม่ได้แบบ มีความคิดเห็นอะไรเกี่ยวกับเรื่องเนี้ยเขาจะรับฟังอย่างเดียวแบบมันจะไม่มีเขาจะเห็นว่าแบบเออฉันว่าอย่างนั้นนะฉันว่าอย่างนี้ถ้าทำอย่างนั้นนะอาจจะดีก็ได้อะไรอย่างเงี้ย เออดังจะเป็นแบบ feel แบบอารมณ์แบบ เป็นแบบ ที่แบบที่ปล่อยระไว้ให้เพื่อนอะไรอย่างเงี้ย แต่ของภูวินก็จะมีความคิดที่แบบเออเราพูดไปแล้ว เขาก็จะ มีความคิดที่สวนกลับมาไม่ใช่สวนเดียวแบบหมายถึงแลกเปลี่ยนกันอะไรอย่างเงี้ย ใช่ อืมแต่รักภูวินนะรักภูวิน เป็นคนน่ารักคนหนึ่งเลย โอ้ภูวินมึงฟังอยู่ปะเนี่ยกูเขินเลยเนี่ยฮะ กูต้องมารีวิวบอกรักเพื่อนเนี่ย วันก่อนในปอนก็มาบอกรักเนี่ยเขินเลยนะอืมอยู่ดีๆเพื่อนบอกรัก ร้อยวันพันปีตีกันแทบตาย แต่ตีแบบตีเพราะรักไง อืมล้างหน้าแล้วครับทุกคน เดี๋ยวผมขอตัวไปอาบน้ำก่อนนะครับ ครับผมก็ใครที่อยู่ที่เกาหลีนะครับหรือว่าใครที่กำลังจะมาแฟน เอ่อเขาเรียกว่าอะไรคอนเสิร์ตเหรอก็แฟนเหมือน fan day fan day ในพรุ่งนี้นะครับก็เจอกันนะครับผมพักผ่อนให้เพียงพออย่าทำแบบผมนะครับ แล้วก็กินข้าวให้เพียงพอนะครับผมพักผ่อนให้เพียงพอแล้วก็เตรียมตัวมาเจอกันพรุ่งนี้นะครับผมก็ ตอนนี้ก็ เดี๋ยวผมขอตัวไปอาบน้ำก่อนนะครับ ก็ มีอะไรก็พิมพ์มาได้ใน Twitter ครับ พิมพ์มาได้นะผมอาจจะเห็นหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ งั้น ไปดีกว่าฝันดีครับบ๊ายบายรักนะครับ บ๊ายบายครับขอบคุณที่เข้ามาดูนะครับผมวันนี้มานั่งฟังผมบ่นนะ ไม่ก็ มานั่งฟังผมพูดไปเรื่อยนะครับ โอเคครับ ฝันดีจ้า บ๊ายบาย ฝันดีครับ Good night, guys. Thank you so much for joining my life. I mean my life. Yes, my life. In my life. You guys so mean to me. Yes, of course. You guys really like important to me. Thanks so much for watching for today. Good night. ฝันดีครับ บ๊ายบาย เล่นฟิลเตอร์สักหนึ่งรอบ อืม บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย